สวัสดีนะทุกคน เพลงจำนนนี่คือจะ on แล้วนะ 4 ตุลานี้แล้ว
ว้าว
ยังไงเพื่อนๆก็รอปั่นวิวกันด้วย แล้วนิกกี้นะทุกคนมีทำงาน ถ่ายซุปตาร์พาตะลุยนะ แล้วแขกรับเชิญวันนี้ก็คือ พี่กวาง AB Normal นะทุกคน แล้วที่ไปถ่ายกันนะทุกคน เป็นร้านอาหารของพี่กวาง ชื่อร้านมิตรอารีนะทุกคน แล้วร้านเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารน่าทานเท่านั้น ยังเป็นร้านอาหารที่พาน้องหมาเข้าไปนั่งได้ด้วย น่ารักมาก ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน ซุปตาร์พาตะลุย เร็วๆนี้ แล้วอันนี้นะทุกคน เป็นเทียนหอมที่คุณเขาได้มาใหม่ แล้วก็เป็นที่เดียวกันที่คุณเขาเคย custom ให้น้องด้วย อันนี้จำได้ไหม แล้วอันนี้นะทุกคน คือไมเคิลเดินทางไปรับคุณเขาแต่เช้าเลย เช้ามากเลยนะทุกคนตี 3 แล้วที่ไปทำงานคิดว่าน่าจะไปถ่ายซีรีส์นะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย